ก่อน <laughs> ไหน
นั่นมันหนักตรงนั้นแหละ
อยากให้แกะให้ โอ้ยทำตาปิ๊งปิ๊งด้วย ตาหวาน ตาหวานดิไม่ใช่ตาเหล
ใช่เอ็มแปดเกิดก็คือมันสายใหม่เลยแต่เสียอย่างเดียวคือมันเป็นมอเตอร์เวย์นี่แหละ
ตาหวานเยิ้มเยิ้มอ่ะ จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ งว
มันลำบาก
เอามาค่ะ
ไม่ใช่มันเยอะหรอกมันคุยกับลำชาวบ้านน่ะลำบาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
เวลาเราเข้าไปสำรวจนี่มันลำบากไม่เหมือน
อืม มีไส้ไหม
ทางหลวงแผ่นดิน
อ่ะไป เอาไปนั่งรอไปนั่งรอที่เก้าอี้
ไม่มี
เหมือนเราไปคุยว่าเออขอเข้าสำรวจหน่อยนะครับบางคนมันยึกยักไงก็เป็นมอเตอร์เวย์มันไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
นั่นเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ อืม เป็นลูกอม อ๋อ มันโลมันเคี้ยวได้
นั่นแหละ
อ่ะ แกะเลยค่ะ
เดี๋ยวรอถ้า เอ็ม แปด มาค่อยไปกัน ไปไหมอ่ะพี่ไปไหมเดี๋ยวผมไปด้วย เอ็ม แปด ให้มันมาก่อนแต่ว่าให้ เอ็ม แปด มาก่อน
มัมเลย
อ่านั่นแหละ
มีระวังยุงนะลูกมียุงนะ ที่ทำงานแม่เนี่ยยุงเยอะ
แค่
อืม อืม ยุงตาม อืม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 
ใช่ อืม
ไม่ค่ะทำไมไม่มีสีชมพูอ่ะหัวใจสีชมพูอ่ะ
ค่ะ อยู่ไหนอะหัวใจสีชมพูอยู่บนรถเนี่ย
อืมเห็นไอ้นั่นเขาเขาล่างแล้วนี่หนังสืออะ แต่เป็น ไอ้ อะไร